Anthurium Story
หน้าวัวหรือโชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่รักลูกมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
เป็นไม้ที่รักลูกมากแม่เขามีอดีตเคยสวยมากต้นนี้
ค่ะ
แต่เขาเป็นหน้าวัวเขาเป็นเป็นไม้ที่รักลูกมาก
อืม
สีหรือความสวยเขาจะไปให้ที่ลูกหมด
อ๋อ
สังเกตว่าเวลาเราเพาะลูกไม้ออกมาลูกไม้มันจะสวยสวยสวยแม่เขาก็จะโทรมลงโทรมลงโทรมลงเขาจะให้ลูกหมดแล้วแม่เขาก็จะโทรมโทรมโทรมไปในที่สุด
อ๋อ อืม
เขาเป็นคือหนึ่งเขาฝักเขาจะเป็นตลอดฝักใหญ่เนี่ยเห็นไหมถ้าเราถ้าเราไม่ต้องการให้แม่แม่โทรมก็คือพอตัวเมียมันจะมาก่อนตัวผู้พอตัวเมียเยิ้มใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องผสมก็ได้แล้วเอาตัวผู้สมมติว่าสมมติตัวนี้สีมันสวยแล้วก็เอาผงตัวผู้ไปไปใส่ต้นอื่นแล้วก็ตัดดอกมันทิ้งไป
อื
ไม่ต้องให้เขาถือฝัก
ม ไม่ต้องถือฝักไม่งั้นเดี๋ยวเขาโทรมเนาะพี่เนาะ
ต้องรอให้ผงเขาก่อนในในกรณีที่แม่เขาสวยเราอยากได้ผงเขานะแม่เขาสวยเราอยากได้ผงเพราะตัวเมียมาก่อนตัวเมียมาก่อนเราก็ไม่ต้องผสมมันถูกไหม
ค่ะ ค่ะๆ ค่ะ ก็รอก็รอเกสรตัวผู้ให้ฟุ้ง
อ่ารอรอให้ผงตัวผู้มา
แล้วก็เก็บ
อ่าพอตัวผู้มาแล้วก็เก็บตัวผู้เอาไปใส่ต้นอื่นแล้วก็ตัดดอกทิ้งไป
อ
แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือแม่เขาโทรมๆอย่างเงี้ยอันอันเมื่อก่อนเขาสวยๆนะ
ืม ค่ะ
เนื่องด้วยเขาเป็นแม่ที่รักลูกอ่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็ตัดอย่างนี้เลยตัดใหม่เขาเรียกว่าทำรีแพร์ใหม่
อย่างเงี้ยค่ะ ตัดใหม่เลย อา
อ่า
ทำสาว
ทำสาวใหม่ก็ตัดนี่ไปยกยอดเอาไปปลูกแม่เขาก็เหมือนนับหนึ่งใหม่
ค่ะ อื
นับหนึ่งใหม่ไปอัดปุ๋ยอัดอะไรเขาใหม่เขาก็จะงามขึ้นมา
ม ค่ะ อืมทำสาวใหม่
เหมือนกัน ทำสาวใหม่แล้วก็เหลือต้นโตเขาจะก็จะแตก
ก็จะแตก
ใช่ค่ะ
เอ่อหน่อออกมาอีกนะคะ
แตกหน่อออกมา
อา
แตกหน่อออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม้นะคะหน้าวัวหรือโชคเก้าชั้นจะติดฝักก็คือสองปีครึ่งสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่ต้นแล้วแต่สายพันธุ์แต่ละต้นแล้วแต่สายพันธุ์ติดฝักไม่เหมือนกัน
เป็นเป็นเป็นแบบนี้ อืม ค่ะ
ยิ่งไม้ต้นใหญ่ฝักเขาก็จะสมบูรณ์สองปีครึ่งกับสามปีน่ะติดถ้าติดฝักก็ฝักก็เล็กๆแค่นี้
ค่ะ ค่ะ อืม
พอปีที่สามที่สี่ฝักเขาก็จะสมบูรณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
จนถึงห้าปีห้าปีนี่คือเต็มใบสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ฝักเขาก็จะใหญ่ยาวแม่เขานางก็สมบูรณ์แค่นั้นแค่นั้นแหละ
อืมเป็นเช่นนี้นะคะแล้วเดี๋ยวให้พี่แอดพาไปดูต้นนี้นะคะ
จ้าเป็นเช่นนี้ค่ะ
ที่แบบถือฝักเยอะมากพี่แอด
ตัวนี้ถ้าเป็นทับทิมสยามเป็นหน่อที่ไม่ค่อยเปิด
ค่ะ เป็นหน่อที่ไม่ค่อย
ไม่เปิด
ไม่ค่อยเปิด
ใช่หน่อเปิดก็คือขายไปหมดสีสีแดงๆแพ้สีเทา
อื
ก็เลยไปหมดแล้วแต่ทับทิมสยาม
ม <chuckles>
ถ้าต้นไหนที่เปิดจัดๆเวลาเพาะมามันจะมันจะเผือกเยอะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ต้นไหนที่เปิดน้อยๆเวลาเพาะออกมาคือได้ลูกเขียวกับด่างสวย
นี่แหละ ต้นนี้แหละอาต้นนี้แหละ
อ่าเขียวกับด่างสวยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าต้นไหนที่เปิดจะจัดคือเผือก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ได้สวยมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื
แค่นั้นมันจะได้สวยน้อย
ม ค่ะ แล้ว
มันจะได้สวยน้อย
ค่ะ แล้วอย่าง อย่างงี้คือเขาจะถือฝัก เอ่อ กี่เดือน อะไรยังไงคะเนี่ย?
ทับทิมสิบเดือนเก้าเดือนสิบเดือนบางต้นห้าเดือนบางต้นหกเดือนบางต้นเจ็ดเดือน
ว้าว โอ้โฮ
แล้วแต่สายพันธุ์
แล้วแต่ว่าต้นมันจะ มันจะแข็งแรงสมบูรณ์หรือไม่ใช่ไหมพี่
แล้วแต่สายพันธุ์เขาด้วย
แล้วแต่สายพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะแล้วแต่สายพันธุ์เขาเลย
นี่อันนี้คือต้องหุ้มเอาไว้เนื่องจาก
สายพันธุ์เขาเลย การอ่านกกิน
เดี๋ยวเขาจะแตกมานกกินใช่ไหมพี่
นกกินนกกิน ใช่นกกิน ฝักที่ซื้อฝักไวที่สุดก็คือพวกตระกูลคริสคริสตาลินัมไอประเภทอ่าที่เป็นพวกหัวใจใบพลู
อืม คริสตัลลินัมอืม
พวกนั้นจะสองเดือนครึ่ง
ค่ะ
ถือฝักพวกเน็กไทสองเดือนครึ่งนั่นคือถือฝักเร็ว
อืม
แต่ถ้าพวกโชคเก้าชั้นถือฝักนานมาก
ค่ะ อ๋อ
ลืมเลยแหละ ลืม
ลืมเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นเม็ดแบบนี้
ผสมไว้ลืมเลยใช่ค่ะ อย่างสวนเราเวลาผสมไว้เนี่ยอย่างต้นนี้
นี่นะคะ ค่ะ
มันไม่ได้ผสมไม่ได้ดึงปี้ไว้
อ๋อ
อันนี้
ถ้าดึงไว้แปลว่าผสมแล้ว
ถ้าดึงหักผสมแล้วเราจะรู้ของเรา ถ้าอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้อยู่บางทีหาเกสรตัวผู้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
บางที
แมลง แมลงช่วยไหม
เอ่
หรือว่าเขาจะ
อแมลงก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งใช่ช่วยด้วยส่วนหนึ่งแล้วหนึ่งบางบางทีช่วงจังหวะที่ตัวเมียเขาเยิ้มๆเนี่ยบางทีเราไม่อยู่บ้านบ้างอะไรบ้าง
ช่วยด้วยอืมค่ะพี่ ค่ะ
หรือเราเดินหาทั้งสวนแล้ว
ไม่มีตัวไหน
ไม่มีผงตัวผู้เลย ก็เลยเอาต้องปล่อย
<chuckles> พอค่ะ
อ่าประมาณนั้น แต่เขาก็จะเซลล์ตัวเองเขาก็เขาก็จะ
ค่ะ อ๋อมัน save ตัวเองได้ใช่ไหมพี่คือแบบ
เขาเขาก็จะติดฝักอ่ะเขาเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ะ
ภาษาวิชาการอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ะ
มันมีเพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันอะไรประมาณที่มันติดอ่ะ
อ๋อมันสมบูรณ์เพศ
อ่าสมบูรณ์เพศเราก็ไม่ได้เรียนมาอาศัย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อันนี้เอาประสบการณ์เราเนี่ย
ประสบการณ์ อย่างนี้คือติดแล้วเป็นเม็ด มันจะตูม ๆขึ้นแบบนี้เหรอคะพี่
คือบางคนเขาบอกว่าเขามีหน้าวัวอยู่ต้นเดียวโชคเก้าชั้นอยู่ต้นเดียวเขาจะสามารถติดฝักไหมก็คือติดเหมือนกัน
ค่ะค่ะ อ๋อ
แต่เขาจะไม่ได้คุณจะไม่ได้หน้าไม้ที่แปลก
ค่ะ
อาจจะแปลกบ้างนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าเขาเพราะเขามีอยู่ต้นเดียวถูกไหมคะเขาไม่รู้ว่าจะไปผสมกับใครเขาก็จะได้เหมือนแม่อยู่ต้นเดียว
ค่ะ ใช่ ค่ะ มันไม่มีความแตกต่างก็จะได้เหมือนแม่
แต่ถ้าคุณมีหน้าวัวหลาย ๆ ต้น มีโชคเก้าชั้นหลาย ๆ ต้นเนี่ยถึงคุณไม่ได้ผสมเอง คุณก็อาจจะได้แปลกๆแมลงอาจจะช่วยผสมได้
อื
ที่ผสมนี่คือหนึ่งเราชอบใบกว้างของต้นโน้น
ม
แต่เราชอบสีของต้นนี้
อา <unintelligible> ใช
เราก็จะเอาใบกว้างให้ได้แบบต้นนั้น
่ ไปไปได้ตรงนู้น อย่างเงี้ยค่ะ
ให้ได้ สีนั่นคือการผสมแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
แล้วอย่างสมมติว่าต้นนี้มันขาวมากเกินไป
ค่ะ
เราจะทำให้พวกขาวเนี่ย มันจะทำให้อ่าใบไหม้ได้ง่าย
ใบไหม้ง่าย
เราก็เอาสีดำหรือดำด่างมาเข้าไว้เพื่อจะซอฟตัวขาวดำด่างหรือดำผสมกับขาวมันก็ออกเป็นออกสีออกมา
เข้า เข้าไว้
ก็เหมือนเราผสมสีทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จินตนาการไปดำผสมเหลืองก็อาจจะได้สีส้มๆแปลกๆนึกออกไหมฮะมันอ่าผสมสีกันออกไป
อืมค่ะ ค่ะ แล้วเวลาเพาะ อ่า เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเนาะพี่เนาะ
จ้ะอ่า
ไปดูการเพาะกัน
หน้าเครื่องสับเล็กผสมกันกับมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็เอาเอาเอาที่สุกเนี่ยมาบี้อ่าน้ำอ่ะ
อืม อืม
บีบบีบแล้วแล้วเอาเอาผงเปลือกมันออก แล้วก็ให้เหลือเม็ดที่ที่อ่า
ค่ะ เม็ด
แล้วก็
เมล็ดมันจะอยู่ในฝักใช่ไหมพี่?
อ่าใช่บีบอยู่ในในเนื้อฝักอ่ะ แล้วก็เอามาเพาะโรยโรย
อืม ค่ะ อืม
บางส่วนเขาก็ได้ บางส่วนเขาก็เพาะลงหลุมเอาตัวหนีบหนีบอ่าลงหลุมแล้วลุมแล้วลุมแล้วลุมเลยก็ได้ไม่ต้องมาแยก
เนาะของ แต่ของพี่ป้อมชอบมากที่ ที่ เอ่อ
ปวดหลังดิ
<chuckles> นี่
แยกเป็นแปลง
แกแบบว่าขยำป้อมเห็นในคลิปไงแกขยำอะ
เออขยำขยำ
ขยำขยำแล้วแกก็ปลูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ขึ้นเหมือนกันแต่ละส่วนเพาะไม่เหมือนกัน
เออ ไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่ได้หมดมันขึ้นง่ายอยู่แต่ต้องให้ความชื้นอะไรกับมันหน่อย
อืม อืม